พี่มีเมียหรือเปล่า คะ
Free Fire เหรอ
อ๋อเมียก็ตายแล้ว
เมียตายแล้ว
พวกนี้ก็ครบ100 วันแล้วครับ
ทำบุญ100 วันแล้วก็แล้วไปเนาะ
ใช่ใช่ พูดแล้วมันเศร้าอะเพิ่งเลิกกันไป
ไม่ต้องมองนะคะ ถึงหนูจะไม่สวยไม่คมแต่ว่าหนูคมไม่ขายนะ
ไม่เคยเจอแบบนี้อะต้องลองซะแล้ว
ผมไม่ขายไอ้นัทชอบ
แต่คายไม่หลานพ่อจะตีให้ เราต้องเอาไปลง TikTok นี่พังเลย
จะมีผัวแล้วโว้ยพี่ต้องถ่ายรูปให้หนูดูเช็คของก่อนนะคะ
ของแท้แน่นอนครับรับประกันจากเจ้าตัว
ถ้าเผื่อพี่เล็กแล้วท่านหนูไอแล้วมันหลุดหนูขำตายเลยนะคะพี่
คนล่าสุดลิ้นไก่พังอะคิดว่า
มันแทงเข้าไปลึก
คนล่าสุดลิ้นไก่พังเลยฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ฮะน้องบอกแค่ครึ่งเดียวเอง
มึงบอกกู48ไม่ใช่เหรอ ไม่เน้นเจ็บเน้นจักรจี้
18ตอนหดงดงานละ62กูบอกไว้ก่อน
ภาพประกอบต้องมาแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวไปแอดไลน์ก่อนดีกว่า
เฮ้ยเอาอะ โอเค
พี่พูดเสียงเบาจังกลัวเมียได้ยินหรือเปล่าคะ
ใช่ฮะเก็บเสียงไว้ค้าง